เย็นวันแรกก็ นั่งกุฏิข้างบนนั่นแหละ นั่งแผ่เมตตาเบาๆตรวจดูวัดนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเบาๆมันจะเป็นภาพมาไง ยักษ์โผล่มาหน้าหน้าต่างบัลเริ่มเลยอย่างเงี้ย สมมติหน้าจอนี้เป็นหน้าต่างนะ เราก็แผ่เมตตาไปทางหน้าต่างลมสบายๆว่างๆอย่างเงี้ย ยักษ์โผล่มาตัวเบ้อเร่อเลยคาดผ้าแดง ผมหยิกๆแต่ไม่มีเขี้ยวหรอก อย่างเนี้ย มีตะบองมาอันนึงพอเสร็จแล้วเขาก็นั่งกราบขอเข้ามา กราบตรงนั้น นะแล้วเราก็ถามเขา คือเราก็ดูไงมันใช่หรือเปล่าตาลายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่หรือเปล่านี่ใช่ นี่ แล้วมาอยู่ได้ยังไงนี่โอ้อยู่ตั้งแต่พระพุทธเจ้านุ่น บอกตอนแรกกับผมอยู่กันสามีภรรยา แต่ว่า ภรรยานั้นไปเกิดแล้ว สมัยนั้นก็เที่ยวจับคนกิน แล้วก็เจอผู้เจ้าท่านมาโปรดว่าเป็นยักษ์ห้ามกินเนื้อมนุษย์เนี่ยให้ถือศีลกินเจแล้วก็รอพระศรีอานผ่านมา แบบนี้ รอช่วยงานพระศรีอาน ไอเราก็เอาแล้วเหมือนกับยักษ์ตนแรกตอนที่ปี57ที่อยู่ที่บ้านแหละอันนั้นก็รอพระศรีอานอันนั้นถ้ำที่หลวงปู่ไปเจอยักษ์ผู้น้อง เนี่ย ที่ยักษ์ผู้น้องจะตีหัวปู่มั่นน่ะอันนั้นยักษ์ผู้น้อง ไอ้ส่วนที่เราไปโปรดยักษ์ผู้พี่ นั่นน่ะ คราวนี้ก็มานี่แบบเดียวกันเลยโอ้พระศรีอานไม่ต้องไปรอถ้าไปรอแล้วนาน เนี่ยทำอย่างนี้ ทำในใจให้บริสุทธิ์ให้หมดจดถวายงานพระไป ช่วยผู้ช่วยคนสร้างไป เนี่ยถ้าไปรอพระศรีอานแล้ว เดี๋ยวพลาดแต่ถ้าทำงี้ปุ๊บพระศรีอานจะมาหรือไม่มาก็ตามอย่างน้อยถ้าเปลี่ยนภพภูมิปุ๊บจุติภูมินู้นก็ได้ไปช่วยงานพระศรีอานภูมินู้น อย่างนั้นแต่ถ้าจะมารอแบบนี้ มันโตไปเตะมา แล้วก็เล่าให้ฟัง ที่นี่เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้เป็นเมืองแม่หญิง มีการอพยพมาตรงนู้นตรงนั้นมันก็เป็นภาพ เกิดมาด้วยไงคือภาพมันมาก่อนแล้วเขาก็เล่าตามเล่าตามเล่าตามคือเขานิมิตภาพให้เราดู อย่างเงี้ยบวกกับของเราอย่างไปด้วย เนี่ย ทางเขาทางนู้น เนี่ยทางเขาทางจอมทองอ่ะเขาจะลงมาทางเขาทางนั้นแหละ ถ้าเรื่องพวกนี้ต้องถามคนเหนือเขาจะรู้ เนี่ย แล้วที่นี่ก็เป็นวัดแรก ในที่นี่เมืองอาราวี เนี่ยเมืองอาราวี เนี่ย ตรงนั้นมันก็เหมือนกับ สถานที่เป็น เมืองเมืองหนึ่งมีการเริงระบำกันอะไรเงี้ย ก็มีแต่เมืองแม่หญิง อันนี้ก็มีปัญหาเรื่อยมามีปัญหาเรื่อยมา เนี่ย เราก็อธิษฐานไว้อย่าลืม